สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้เรามีเหรียญสองบาทนะครับที่เป็นเหรียญสองบาทสีทองนะครับปี นี่อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับรุ่น เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นเหรียญสองบาทสีทองนะครับปีสองห้าห้าสี่ เดี๋ยวนี้นะครับเรามาดูข้อมูลกับ จำนวนการผลิตของเหรียญปีนี้กันนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีอ้างอิงด้วยนะครับว่ามีจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับเพื่อท่านใดที่คิดว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับในปัจจุบันก็ลองไปดูคลิปกันละกันนะครับ มีส่วนของด้านหน้าเนี่ยนี่ก็จะเป็นเหรียญใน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 ยุคใหม่นะรูปแบบใหม่ก็จะเป็นในส่วนของบล็อกพระเศียรใหญ่นั่นเอง ลักษณะของเขาก็คือเหรียญที่เป็นสี สีทองนะครับทองเหลืองผสมกันกับทองแดงนั่นเอง เนื่องจากนะครับลดต้นทุนในการผลิตเหรียญนะครับที่ ปกติแล้วเนี่ยต้องต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วต้องใช้นิกเกิลนะครับผสม ในการทำเหรียญเหรียญหนึ่งออกมานะครับแต่เนื่องจาก ในยุคใหม่นั้นเนี่ย อ่าเรียกว่าในช่วงนั้นนะครับ เหรียญที่เป็นนิกเกิลเนี่ย เอามาผลิตเป็นเหรียญบาทหรือเหรียญสองบาทเนี่ยเรียกว่าไม่คุ้มเลยนะครับดังนั้นนะครับจึงจึงออกรูปแบบใหม่ก็คือเป็นเหรียญอ่าสองบาทสีทองแบบนี้ที่ใช้ทองเหลืองผสมกับทองแดงเพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละ ส่วนข้อมูลการผลิตของเหรียญสองบาทนะครับปีสองห้าห้าห้าสี่ นะครับอันนี้จะจะถูกผลิตน้อยลำดับที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ภาพไว้ให้ดูนะครับว่าเขามีจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับก็คร่าวๆก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญนะครับอยู่ลำดับที่เจ็ดนะครับซึ่ง จำนวนการผลิตเนี่ยเยอะมากพอสมควรเลยเผื่อใครที่คิดว่าหาได้ง่ายก็ ลองลองดูที่ผมทิ้งไว้ให้ดูแล้วกันอันนี้ก็ เป็น เหรียญสองบาทที่หาได้ง่ายทั่วๆไปหลายๆท่านอาจจะมีช่องทางการติดต่อของผมนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่มีนะครับแต่ถ้าใครที่ อยากติดต่อก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตสำหรับเหรียญสองบาทซึ่งถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ยก็จะเป็น อ่าเรียกว่า ข้อมูลเลยนะครับก็จะได้ทั้ง ข้อมูลในส่วนของเหรียญที่ถูกผลิตนะครับเหรียญสองบาทที่ถูกผลิตเนี่ยทั้งสีขาวแล้วก็สีทองนะครับตามภาพที่ผมขึ้นไว้ให้ ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็จะได้ประโยชน์ทั้งคนที่ติดตามแล้วก็ คนที่เพิ่งเริ่มสะสม เหรียญ กษาปณ์ด้วยนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเออสะสมเหรียญแบบใดนะครับที่มันมีราคาและไปต่อได้ส่วนที่ มันไม่มีราคาก็ไม่ต้องไปสะสมมันละกัน เอาพูดง่ายๆ โอเค นี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับคร่าวๆของเหรียญสองบาทนะครับ ปีสองห้าห้าสี่ นะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของเหรียญ สองบาทสีขาวแล้วก็สีทองนะครับ ปีอื่นๆด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ